สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนก้านพ่นยานะคะ รุ่น VIGO5A VIGO แปด เอ นะคะ ห้า ลิตรกับ แปด ลิตรนะคะ เป็นแบตลิเธียมน้ำหนักเบานะคะ ก้านที่แถมให้นะคะ จะเป็นลักษณะก้านแบบนี้นะคะ ยาว ห้าสิบ เซนนะคะ ส่วนก้านที่ลูกค้าซื้อไปเพิ่มนะคะ จะยาว แปดสิบ เซนนะคะ ความยาวจะต่างกันนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ วิธีการเปลี่ยนนะคะ ให้ลูกค้านะคะ กดปุ่ม กดปุ่มสองข้างสองข้างตรงนี้นะคะ กดลงพร้อมกันค่ะ กดลงให้พร้อมกันนะคะ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอเราดึงออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็คือกดสองปุ่มนะคะ แล้วก็ดึง ดึงออกมาจากตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ลูกค้าดันก้านลงค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ พอดันก้านลงเสร็จแล้วนะคะ ให้ลูกค้ากดตรงนี้ค่ะ กด เอ่อ กดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ กดนะคะ กดแล้วก็ดึงก้านออกมานะคะ กดเสร็จลูกค้าก็ดึงก้านเก่าออกมานะคะ อันนี้ต้องกดให้สุดเลยนะคะ ต้องใช้แรงนิดนึงค่ะ กดให้สุดเลยนะคะ แล้วก็ดึงก้านเก่าออกมานะคะ แล้วลูกค้าก็ใส่ก้านใหม่เข้าไปแทนที่ตรงนี้ค่ะ ใส่ก้านใหม่เข้าไปแทนแทนก้านเดิมของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ล็อก ล็อกเหมือนเดิมค่ะ พอล็อกเหมือนเดิมลูกค้าก็ ดันมือบีบลงมาค่ะ พอดันมือบีบลงมาลูกค้าก็ใส่เข้าล็อกเหมือนเดิมได้เลยนะคะ ลักษณะ ต้องกดนะคะถึงถึงจะใส่ได้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุนใส่ อันนี้เป็นวิธีการเปลี่ยนก้านนะคะ ลูกค้าลองทำดูค่ะ